ไหม
ขออนุญาตถามเองเลยนะคะจากสำนักข่าว
ถาม
The Viral Hit นะคะ
เวลาที่อยากถามอะไรคะ
จะ ถามพี่ออฟว่า ทำไมถึงปังขนาดนี้เนี่ย
อ่า
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอเทคนิคความปังของดูมันดิหนะครับว่าแบบว่าทำอะไรถึงปัง
อันนี้ถามแล้วใช่ไหม
อันนี้จริงจังยัง
เริ่มเลย
อย่าตกใจ
ยัง
รอเล่น
รอเล่น
เริ่มนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยพร้อมแล้วไป
พร้อมยังลูกพร้อมค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะมา
ครับ ครับ
มีชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะรางวัลอะไรคะ
ก็มีรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมของข้ามฟ้าเคียงเธอครับแล้วก็ ผู้จัด ที่ผลิตซีรีส์ยอดเยี่ยมของปีนี้อะไรอย่างนี้
ว้าวอุ้ยก็เรียกว่าสมมงอยู่เพราะว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรมากข้ามฟ้า
ครับ สมใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ พอแบบว่าเข้าฟ้าได้แบบเข้าชิงตรงนี้แล้วค่ะที่ยอดเยี่ยมเลยความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่าคนเห็นแบบคุณค่าในสิ่งที่แบบเราได้สร้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างข้ามฟ้าเคียงเธอเองอย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าแบบโอ้โหเราก็ลงทุนเยอะมากแล้วก็ตั้งใจแบบอยากจะเขาเรียกว่ายกระดับ production ของค่ายเราอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกคน ให้คุณค่ากับมันก็ดีใจครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วตัวข้ามฟ้าเองเนี่ยก็เรียกว่าพอคนพูดถึงก็จะนึกถึงแบบว่าความสวยงามความแบบฉลาดความอะไรที่ลงทุนมากเลยพี่ออฟจะมีอะไรแบบอย่างนี้อีกไหมที่
ครับ ครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่
ก็จริงๆก็ผมว่าปีนี้แบบทุกเรื่องที่ทำออกมาเราก็แบบเขาเรียกว่าไงก็จัดเต็มในทุกๆด้านในซีรีส์นั้นที่เราแบบจะเล่านะครับก็คิดว่ายังไง ในโอกาสหน้าๆเราก็คงต่อยอดทุกเรื่องใช่เต็มที่ทุกเรื่องเพราะว่าผมว่าทุกเรื่องก็เป็นสิ่งที่สำคัญหมดของค่ายเราอย่างเงี้ยครับ
เต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งของข้ามฟ้าที่คนแบบว่าไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเคมีซีนิว
ใช
เรียกว่าเรื่องนี้คืออื้อหือ
่ สุดๆแหละ เพราะว่า
ที่สุดแล้ว
เราดูเองเรายังรู้สึกเลยว่าเออเนาะมันไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเขาเยอะขนาดนี้เพราะว่า เรากำกับเองอะเราจะรู้ทุก process อะแล้วเราขนาดเราตัดต่อออกมาแบบเราดูเขา ในหน้ามอนิเตอร์แล้วอะพอตัดต่อออกมา มันก็ยิ่งแบบทวีคูณขึ้นไปอีก ก็ตอนดู EP จบยังพูดคุยกับทุกคนในทีมงานเลยว่าเออเนาะน้องเขาแบบเคมีดีกันจริงๆแล้วก็แบบเล่นส่งให้กันดีมากเลย
ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ขึ้นหิ้งของซีนิวได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือที่พี่ออฟพูดว่าอาจจะมีนี่น้องนี่ซีรีส์อะไรอย่างนี้คือ
ครับ
ยังไงดีคะ
<coughs> ก็ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกับน้องๆอยู่ว่าเอออยากจะแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นมินิซีรีส์เนาะเราก็รู้สึกว่าเอออยากทำให้แฟนๆแบบหายคิดถึงก่อนที่จะไปเจอแบบจัดเต็มในมนต์รักอีกรอบนึงเงี้ยครับ
อ่า
ก็กำลังคุยหาแกนหาช่องที่เรารู้สึกว่าเออมันจะดูแบบแตกต่างกับสิ่งที่น้องเคยเล่น
ก็แสดงว่ามีโอกาสได้ดูแน่ๆ
ได้ดูแน่
จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือพี่ออฟมองว่าภาพอะมันจะเป็นหมายถึงว่าคู่นี้เนาะเขาก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วพี่ออฟมองว่าการวางภาพของสองคนนี้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
คือที่เท่าที่คุยกับน้องนะครับน้องเขารู้สึกว่าอยากเล่นบทบาทอะไรที่มันดูแตกต่างจากเดิมโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามดูอยู่หรือเราจะมาชองดราม่าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันคือตอนนี้คิดว่าเรื่องของบทบาทอะสำคัญที่สุดเพราะว่าก็อยากให้น้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเรื่องครับผม
อ่า แต่ว่าอย่างปีนี้นี่คือนิวก็เรียกว่าปล่อยความเซอร์ไพรส์
ใช
มาตล่อดเลยอย่างที่แบบไปเกาหลีค่ะพี่ออฟยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบทางเราคุยกับเกาหลีมาสักพักแล้วแล้วก็ ร่วมเขาเรียกว่าไงครับร่วมกันช่วยกันคิดแล้วก็ร่วมกันลงทุนกันออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะไปเดบิวต์ที่เกาหลีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องมีเงินหรือมี connection คือตัวน้องเองก็ต้องมีโปรไฟล์ที่แบบเพียบพร้อมด้วยซึ่งเราก็พยายามที่จะ
อ่า
work กับทางเกาหลีตลอดจนกระทั่งแบบเกาหลีตอบรับมาว่าโอเคเขาพร้อมที่จะดีลด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ feedback คือแบบดีมากเพราะว่าไม่ใช่แค่แบบแฟนคลับเรียกว่าคนในวงการก็โอ้โห่
ครับ ใช
พูดถึงแบบ
ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบเห็นแบบเด็กไทยที่มีคุณภาพแบบได้ไปส่งออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจทางเกาหลีเขาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะกับศิลปินอย่างล่าสุดที่เราไปร่วม collab ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางสื่อเกาหลีเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแบบกลายเป็นว่ายอดวิวของน้องอะใน IG ช่องนั้นอะมันเป็นระดับต้นๆกับของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกว่าในโอกาสหน้าๆปีหน้าอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยร่วมกันก็อาจจะแบบสามารถที่จะต่อยอดไปได้อีก
แต่เหมือนที่เราเหมือนแบบพยายามให้เห็นความแตกต่างของนิวที่ตั้งแต่ค่ะกับการไปที่นู่นด้วยอันนี้ยังไงคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็คุยกับทางเกาหลีแหละครับคือเขาก็ให้แนวทางและความคิดเห็นขึ้นมาว่าอยากให้นูนิวมีการเปลี่ยนลุคยังไงโทนเสียงแบบไหนเราก็หารือร่วมกันเราก็เห็นด้วยเราก็รู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนเห็นอีกมุมมองหนึ่งของน้องที่เกาหลีแล้วคือทีมงานเกาหลีน่ารักมากคือปกติทำงานเกาหลีจะยากนิดนึงแต่รอบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะคุยกันลงตัวในส่วนของการที่จะแบบออกความคิดเห็นว่าแบบโอเค คุณออกความเห็นแบบนี้มาเรา ส่งต่อกลับไปแล้วก็หาตรงกลางด้วยกันอีก
ต่อกันได้ ดูแบบเหมือนใครๆทำงานกับนิวก็จะเอ็นดู
เอ็นด
มูากพี่อ๊อฟ
เขาก็โดนตกกัน
เออแต่อยู่ที่นู่นก็เป็นออปป้าเป็นเฮียนิว
เป็นเฮียนิว
เป็นยังไงบ้างคะเห็น
ทางเกาหลีเขาชอบลุคนี้ของ
ชอบลุคนี้
ชอบเป็นให้น้องเป็นเฮียนิวใช
แต่ก็มันมาเห็นแบบความแตกต่างได้ชัดเพราะว่าล่าสุดที่ตัวเองขึ้น
่ ใช่
magazine ก็โอ้โห
หล่อเลย
หล่อเลย
เราเป็นพี่นิวเฮียนิวครับ
เป็นยังไงบ้างพอเห็นลูกอย่างนี้แล้ว
ก็อึ้งนะก็รู้สึกว่าเนาะก็ทีมเกาหลีเขาก็คือทีมเกาหลีจริงๆอ่ะเขาทำได้ออกมาได้อย่างแบบเราเห็นเราก็รู้สึกว้าวแบบเราเห็นน้องถ่ายรูปมาเยอะมากอ่ะแต่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่เราแบบเฮ้ยมันจึ้งจังอะไรเงี้ยน้องเองก็ชอบครับ
อ่าฮะ แต่ว่ามันมีเรื่องเรื่องต่างๆที่ผ่านมาที่ showcase เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ ครับ ก็อันเนี้ยเราอะควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของทางเกาหลีว่ามันมีการแบบทำผิดกฎอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็โอเคคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวเรา แบบ คุยกับน้องด้วยน้องก็เห็นพ้องต้องกันหมดว่าโอเคนั้นเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
คือยกเลยยกจ่ายเลย
ก็ ก็ใช่ครับ
โอ้
ใช่แต่ว่าก็ลงเพจกับนุนิวนะครับก็คือคุยกันว่าโอเคนะเราก็
อ๋อกับน้องด้วย
คืน แบบว่าเขาเรียกคืนความสุขให้แฟนคลับแล้วกันถ้าเกิดเราจะยกเลิกไปเลยมันก็คงแบบโหดร้ายเกินไป
คนเออเสียใจด้วย
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่ดีของน้องที่เกาหลีด้วยครับอย่างน้อยแบบคนที่เขาแบบไม่มีแบบไม่มีแบบว่า กำลังทรัพย์มากพออย่างน้อยเขาก็มาแชร์มาดูเนาะ
ก็ได้มาด้วย ก็เรียกว่ากับพี่ออฟกับนิวก็คือส่งความสุขให้แฟนๆ
ใช่ครับทีมเกาหลีด้วยครับก็ช่วยๆกันครับผม
ข้างหลังของเรา
อ่ะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคอนคู่
ครับผม
ยังไงบ้างคะความแบบโอ้หายไป2
ก็
ปีใช่ไหมคะคอนครั้งที่หนึ่ง
ใช่คอนที่หนึ่งมาตรงนี้ก็ คิดว่า สมการรอคอยเลยเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากเห็นว่าแบบน้องๆจะเอาอะไรมาเสิร์ฟบ้างคือเราเห็นแล้วแหละว่าน้องหูซ้อมกันหนักหน่วงมากช่วงนี้คืองานอะไรมาน้องแบบขอไม่รับนะครับอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นที่รับไปแล้วล่วงหน้าที่แบบโอเคอันนั้นแบบน้องน้องตัดสินใจว่าโอเคน้องอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้แบบมีอะไรมาน้องก็จะแบบว่าอยากซ้อมเพราะว่าอยากทำให้แฟนๆภูมิใจในแบบสิ่งที่เขาแบบกำลังแบบ
อ่า อ่า
ซุ่มซ้อมอยู่คอนเสิร์ต
แต่ความทุ่มทุนสร้างของพี่ออฟ
ก็สุด
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ๆก็สำหรับส่วนตัวก็คือมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
โอ้โห
ซึ่ง
แต่พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะ
ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่า
มันจะเป็นกราฟอย่างเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆคืองานนี้ไม่ได้แสวงหาผลกำไรหรืออะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการที่อยากจะต่อยอดความสามารถน้องด้วยแล้วก็แบบคืนกำไรให้แฟนคลับด้วยครับเพราะว่าลงทุนหนักมากจริงๆแล้วก็ทำรอบเดียวเลย
ใช
นุ่นิวบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ต้องทำเยอะมาก
ใช่ครับคือ
ตอนลงสลิงต้องมีขึ้นไหมคะรอบนี้
อาจต้องรอลุ้นว่ามี
อ่
อ่
ไหมแต่ว่าก็มี
า
า
เซอร์ไพรส์เยอะแล้วก็ list เพลงค่อนข้างที่จะแบบสนุกแล้วก็แตกต่างจากที่เคยเห็น
อ่าก็เรียกว่าจัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มจัดเต็มเลยจัดเต็ม จนแบบมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราทำอะไรอีกดีนะ รอบหน้าๆเนี่ยเราเล่นทุกอย่างแล้ว
แสดงว่านี่คือสิ่งที่อยากทำของทั้งน้องทั้งพี่ออฟเองก็คืออยู่ในนี้เลย
ครับ ใช่ครับเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่คอนเนาะปีนี้พี่ออฟก็จัดใหญ่สองเรื่อง
ครับ
กับเข็มจีรา
ครับผมเข็มจีราต้องรอด
งานบุญ
พี่ออฟมันฟังแบบระเบิดเหมือนกันเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ ก็ดีใจครับกับกระแสที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำซีรีส์ทุกเรื่องแล้วก็คาดหวังลึกๆแหละว่าจะมีคนแบบดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็ค่อนข้างแบบเกินความคาดหมายเหมือนกันกับกระแสที่ได้รับมาเนี่ยก็ดีใจแทนทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนครับผม
ตอนนี้มันเข้าไปถึงเขาเรียกว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเลยมันไม่ใช่แค่กลุ่มวายอย่างเดียวแล้วมันไปทุกกลุ่มเป้าห่มายเป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
อ่า ใช
คือมันตีแตกตลาดมาก
ก็ ครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆทุกๆเรื่องอ่ะเราก็ เราก็พยายามเนาะอยากให้คนดูเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเขมจิราที่ทุกคนเห็นว่าแบบมันทุกกลุ่มอะคิดว่าอาจจะต้องยกเครดิตให้กับทางนิยายด้วยเพราะว่าเขาเขียนมาดีมากๆแล้วก็แฟนนิยายก็เยอะมากๆด้วยครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ทำการบ้านมาพอสมควรกับนิยายว่าแบบโอเคมีจุดไหนที่เราจะแบบต่อเติมให้คนเข้าใจมากขึ้นหรือจุดไหนที่เราแบบว่าจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะปรับเปลี่ยนให้แบบมันมีอรรถรสมากขึ้นแล้วเราก็คุยกับนักเขียนกันตลอดว่าแบบโอเคขอปรับตรงนี้หน่อยนะได้ไหมซึ่งนักเขียนก็น่ารักมากซึ่งดีใจเพราะว่าวันก่อนเหมือนเก่งก็เล่าให้ฟังเหมือนแบบ <coughs> เดินอยู่กับน้ำปิงแล้วเหมือนแบบมีคนงานก่อสร้างกำลังแบบก่อสร้างอยู่อยู่ดีก็วิ่งมากูขอถ่าย
อ่า โอ้จริงเหรอ
อ่า
รูปซึ่งน้องก็ตกใจเพราะว่าน้องบอกว่าเฮ้ย ไม่คิดว่าแบบ
จะจำได
จะไปทุก
คนงานจะ
้
ทั่วขนาดนี้อะไรเงี้ย
ดูเพราะว่าเขาก็แบบเนาะเขาก็ทำงานกันหนักหน่วงเขาจะดูได้ไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแฟนผม แบบว่าชอบพ่อครูมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะตอนนี้คือพ่อครูอย่างเดียวแล้วพ่อครูน้องเขต
ใช่ก็ดีใจแทนน้องว่าก็คงแบบไปทุกกลุ่มจริงๆอย่างผมเองผมแบบไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนทักอะไรอย่างเงี้ย
ทักแล้ว
ทักอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่น้องในวงการก็ใช่ย่อยก็ข้างเหมือนกัน
ใช
ล่าสุดพี่แท็กก็คือข้างสุดเลย
่ เห็นว่า
ได้ดู react ไหมคะ
ยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าเห็นที่เขาโพสต์ใน
เนี่ย
Facebook ครับ
เขายังไงบ้างคะเร็วเล่าเร็วพี่อ๊อฟยังไม่ได้ดู
เขาข้างมากเลยนะพี่เขาข้างมากเลยเขาข้างพ่อครูสุดๆเลย
อะไรครับ ครับ
พี่น้องในวงการ feedback มายังไงบ้าง
ก็ ถ้าที่รู้จักมาทุกคนก็จะแบบว่าแบบ congratulation ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอใครก็จะบอกว่ายินดีด้วยนะที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะปีนี้ดูมันดิอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แค่เขมจิราด้วยหมายถึงว่าแบบหลายๆเรื่องในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้วก็ภูมิใจอย่างล่าสุดไปที่เป็นเดินแบบของ Issue Thailand ก็โอ้ก็ภูมิใจว่าแบบ
อ่า วันนี้แบบเลิศมากนะพี่ออฟเป็นคอลเลกชัน
เขมจิราคือแบบ
คือเอาของเราไปเป็นเขาเรียกว่า
พิเศษ
ใช
ไป inspire เลย
่ ใช่แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึก ขอบคุณกับโอกาสนี้ที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า Zomvivor
ครับผม
มาแล้วมาแล้วอยากจะพูดวันนี้เลยไหมคะว่าจะกาล่าวันไหนประกาศหรือยัง
มาแล้วครับผม เก้ากาล่าเดี๋ยวก็ประกาศแล้วทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะประกาศในเร็วๆนี้แต่มันก็ชุลมุนนิดนึงเพราะว่าการทำงานของ Zomvivor อ่ะ มันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็ยากนิดนึงเพราะว่าเราเป็นครั้งแรกด้วยที่เราร่วมงานกับทางแบบ Netflix นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจกับ
อ่ะอยู่ก็เช้า
โปรเจกต์ Zomvivor มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวก็จะมีงานกาล่าเกิดขึ้นมาครับแบบจริงๆก็บอกวันได้แหละวันที่30นี้ก็จะมีงานกาล่า
อ่า30นะคะ
spoil ได้ spoil ได้ฝากเรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับก็มาร่วมดูพร้อมกันอะไรนะครับ อ๋อเข้าเองนะครับตอนนี้เพราะว่าเอาจริงๆน้องๆก็คือ spoil แทบทุกอย่างแล้ว
spoil ได้ทุกอย่างแล้ว
เราก็ชิง spoil ก่อนดีกว่า
นี่ไงวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ออฟเป็นคน spoil หลักใหญ่มาก
จริงๆไม่อยาก spoil นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่พูดอ่ะน้องก็พูดอยู่ดีพูดก็ได้
เออเออ
โอเค
โอเคค่ะ insert คร
ขอบคุณค่ะพี่ออ
ครับ ก็เรียน
ับ
ฟค่ะ
เชิญแบบพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็แบบแฟนคลับทุกคนมาดู Zomvivor ด้วยนะครับก็30นี้ก็มีงานกาล่าแล้วก็31ตุลาก็จะฉายทาง Netflix นะครับ on air 7ตอนรวดเลย
โอ้
เออ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ปิดท้ายได้
ครับ
ค่
สวยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ